สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับแม่ค้าหัวจุกนะคะ วันนี้ก็ มาพบกับช่องฝ้ายดุษฎีนะคะพูดอะไรไม่ออกเพราะว่าตื่นตั้งแต่ตี 4คือแบบว่างง ยังงงงวยอยู่นะคะ ก็วันนี้ไม่ได้ขายปลานะคะ ขายกุ้งค่ะเปลี่ยนบ้างเพราะว่าปลาน่ะเบื่อแล้วนะคะ เดี๋ยวให้ดูนะคะ แม่กำลังย่างนะคะ วันนี้มีอะไรบ้างนะคะ ก็ส่งพิกัดอยุธยานะคะ กุ้งตัวใหญ่มาก ตัวแบบเป้งๆเลยอ่ะก็คือ10ตัวโลอ่ะคือตัวใหญ่มากแล้วน้ำจิ้มจะแซ่บมาก ก็ขายเป็นชุดชุดละ250นะคะ ชุดละ250ส่งพิกัดอยุธยานะคะ แต่ถ้าใครอยู่ไกลอยากทานกุ้ง อยากทานปลาทานไม่ได้ก็คือเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวให้ดูแม่ก่อนกำลังย่างกุ้งนะคะ แล้วเดี๋ยวก็จะให้ดูน้ำจิ้มแล้วก็ น้ำพริกแจ่วจะบอกว่าอร่อยมาก โอ้ยไม่อยากจะโม้เดี๋ยวไปดูค่ะ นี่ตอนนี้นะคะ แม่กำลังย่างกุ้งอยู่ กุ้งนะให้ดูกุ้งนะ ใหญ่มาก ตัวเป้งๆเลย แล้วนี่นะคะ นี่ค่ะ กุ้งเนาะ กุ้งตัวแบบตัวดูให้ดูนะ ตัวเท่าฝ่ามือเลย แล้วตอนนี้ก็จะเป็นใบตองนะคะ ตอนนี้ก็เป็นโฟมนะคะ ก็กำลังจะ นี่นะคะ ตอนนี้ก็กำลังจะแพ็คลงกล่องเมื่อกี้ส่งไป4ส่งไป6ชุดแล้วนะคะ ส่งไป6ชุดแล้วหูเลิศมาก อันนี้ก็กำลังจะลงเตานะคะแม่กำลังใส่ถ่านอยู่ กำลังลงเตาคือกุ้งแบบสดๆเลยค่ะ กุ้งแบบสดๆใหม่ๆเลยนะคะทำน่าทานมาก สนใจสั่งได้นะคะ นี่นะคะ แล้วนี่ก็คือชุดหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ ราคา250 บาทนะคะ น้ำจิ้มแซ่บมากคือจะบอกว่าน้ำจิ้มเนี่ยนะคะ เป็นน้ำมะนาวสดนะคะ มะนาวสดๆเลย แล้วก็ไม่ผสมน้ำและที่สำคัญพริกตำมือค่ะ พริกเราจะไม่ปั่นนะคะ เพื่อความหอม เพื่อความหอมนะคะ พริกเราจะไม่ปั่นเด็ดขาดค่ะ คือแบบว่าคือมันน่าทานมากๆนะทุกคน จริงๆ อุดหนุนกันได้นะคะ ใครอยู่อยุธยานะคะ ทักที่เฟซดุษฎีฝ้ายได้เลยนะคะ สั่งได้เลยนะคะ ฝากไปด้วยนะคะ แล้วก็คือโฉมหน้าของน้ำพริกแจ่วนะคะ แจ่วเนี่ยจะบอกว่าเหมือนกับที่ว่าเขาว่าจิ้ม แคบหมูอ่ะเหมือนร้านของฝากอะไรอย่างเงี้ยนึกออกใช่ไหมคะ แจ่วคือแบบนั้น แต่รสชาติไม่เหมือนค่ะ คือแบบว่าใช้น้ำมะขามต้มสุกนะคะพริกย่างตำมือทำเองแล้วรสชาตินี่คือแบบแจ่มทั้งแจ่มทั้งแซ่บเลยค่ะ3กระปุก100นะคะฝากอุดหนุนนะคะ แม่นะคะตัวน้อยๆด้วยนะคะ นี่น่าทานมากเลย ตอนนี้เรากำลังจะแพ็คส่งนะคะ แพ็คส่งทั่วประเทศเลยค่ะ ค่าส่ง 60 บาทเอง เนี่ยคือแบบ มันน่าทานมากเลยนะทุกคน
ส่งอาจจะแพงแต่ว่าเราแพ็คแบบ
ใช่ คือเราแพ็คอย่างดีเราแพ็คแบบแพ็คหนามากเลย
หนามาก ใช่กันหก
คือกันหกกันกระแทกอะไรเลยกระปุกก็อย่างดีด้วยค่ะ
กระปุกก็อย่างดี
ถ้าอย่างนั้นก็ฝากไปด้วยนะคะแม่ค้านะคะตัวน้อยๆในยามโควิดนะคะ เราก็จะขายอะไรเราก็จะมาอัปเดตให้ท่านได้ชมกันนะคะ ก็สวัสดีนะคะ อุดหนุนนางเอกลิเกเนี่ยนะคะ ตัวอวบๆตันๆนะคะ โอเคค่ะ